สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
แม่เครียดกำไลทองครึ่งแสนหาย ที่แท้ลูกชายเอาไปโรงเรียน รู้เหตุผลโกรธไม่ลง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเอ็นดู เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า คุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปคำสารภาพของลูกชาย เมื่อถูกจับได้ว่าแอบเอากำไลทองคำของคุณแม่ไปโรงเรียนอนุบาล ซึ่งเป็นกำไลทองคำราคากว่าครึ่งแสน ก่อนรู้เหตุผลบอกเลยโกรธไม่ลงจริงๆ โดยรายงานระบุว่าแม่ลูกคู่นี้อาศัยอยู่ที่เขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีน ไม่นานมานี้คุณครูได้เตือนคุณแม่ว่าลูกชายของเธอแอบเอากำไลทองคำที่มีราคาแพงมาที่โรงเรียนอนุบาลทำให้คุณแม่ตกตะลึงอย่างมาก โดยกำไลดังกล่าวมีมูลค่าสูงถึง 10,000 หยวนหรือราว 48,000 บาท เป็นของขวัญที่เธอได้รับจากสามี ทั้งนี้เมื่อคุณแม่นำหลักฐานนี้ไปถามลูกชาย ว่าทำไมเขาถึงนำกำไลทองไปโรงเรียน เด็กชายก็ตอบอย่างชัดเจนว่าเขาตั้งใจจะนำไปให้เป็นของขวัญแก่เด็กหญิงที่เรียนอยู่อนุบาลแห่งเดียวกัน หลังจากนั้นคุณแม่ยังถามอีกว่าลูกไม่รู้เหรอว่านี่เป็นของแม่พ่อซื้อให้แม่นะ นั่นทำให้เด็กชายตอบว่าผมไม่รู้ ผมแค่อยากให้ของที่ดีที่สุดแก่เธอ ขณะที่คุณแม่เมื่อได้ฟังคำตอบจากลูกชายก็ถึงกับขำลั่นพร้อมอุทานว่าโอ้พระเจ้า อย่างไรก็ตามหลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลายคนต่างมองว่าคำตอบของเขาที่อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่แฟนนั้นเป็นคำที่ทรงพลังมาก เรียกว่าผู้ชายโตๆหลายคนยังตอบเหมือนหนูน้อยคนนี้ยังไม่ได้เลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ